แล้วนะครับ วันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มา3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกกดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมก็ได้เลือกไพ่ชุดที่1นะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็มันก็มีอะไรที่แบบโคตรมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณพูดจาให้ดีหน่อยวางแผนเป้าหมายให้เป็นนิ่งแล้วภาพลักษณ์ดีหน่อยดวงคนจะปังมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมก็ได้เลือกไพ่ชุด2มานะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ปังแบบมากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอไปให้คุณ บริหารภาพลักษณ์และเสน่ห์ให้ดีหน่อย มีคุณธรรมนิดนึงหนักแน่นในศีลห้าหน่อยนะครับโดยรวมคนจะปังแบบมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่3มานะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่โคตรเยี่ยมสุดๆนะครับ กว่าชุดอีก2ใบก่อนนั้นนะครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับมี mindset แบบคนสำเร็จแล้วคนรวยหน่อย คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงแล้วก็รักในและเห็นคุณค่าในตัวเองหน่อยนะครับโดยดูคุณจะวางสุดยอดมากสุดๆไปเลยนะครับ กว่า2ชุดแรก ที่ว่ามาเมื่อกี้นะคะเพราะว่า ไพ่ชุดที่3มันมีไพ่ที่เด่นสุดในสำรับของชุดนี้ก็คือไพ่พระแม่โพธิ์ศพครับซึ่งเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของ ไพ่พรหมญาณครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันเลยกดโปรดกดเปของขวัญและเจเลยครับและใครมากดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงละกันนะครับทุกคน และถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับที่จะอยากจะได้นะครับไพ่พรหมญาณนะครับพร้อมหนังสือคู่มือโปรเจกต์นะครับเพื่อที่จะใช้นะครับที่จะในการเริ่มต้นนะครับในการเป็นหมอดูแบบอาจารย์เอ็มก็สามารถกดสั่งซื้อมาที่ในตะกร้า TikTok นี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับด้วยราคาผมอาจารย์เอ็มหมอดูของไม่กับพิว สวัสดีครับ